หัวข้อข่าวที่น่าสนใจวันนี้มีดังนี้กองทัพเรือจัดกิจกรรมครบรอบ 144 ปีเสด็จเตี่ยเทิดพระเกียรติองค์บิดาทหารเรือไทย เมืองพัทยาประชุมความพร้อมจัดโครงการวันเด็กแห่งชาติภายใต้แนวคิดวันเด็กปลอดขยะเตรียมของขวัญ 2,500 ชิ้นส่งมอบความสุข โจรย่องงัดตู้เซฟสาวเมืองชลกว่าทอง 32 บาทเงินสด 300,000 บาทสูญทรัพย์เฉียด 2 ล้าน จากนี้ไปเป็นรายละเอียดของข่าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของการนำเสนอข่าวประจำวัน จากทางทีมข่าว Sophoncabletv ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะยังคงเช่นเคยอยู่กับเราสองคน คุณยุคนธรรื่นภาคพัก และดิฉันเกษรเมืองเกษมค่ะ
ใช่แล้วครับมีความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นนะครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับณสถานที่ที่สทร5พัทยานะครับกองทัพเรือครับก็ได้มีการจัดพิธีนะครับเนื่องในวันคล้ายวันประสูติครบรอบ 144 ปีนะครับของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับซึ่งพระองค์ท่านนะครับก็เป็นการเทิดพระเกียรติองค์บิดาทหารเรือไทยครับ ที่บริเวณลานพระบรมรูปพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สทร5พัทยาพลเรือโทวรัญเกษรเจ้ากรมสื่อสารทหารเรือและเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสักการะและพิธีทางศาสนาเพื่ออุทิศส่วนกุศลถวายแด่พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทยเนื่องในวันคล้ายวันประสูติครบรอบ 144 ปีท่ามกลางบรรดาแขกผู้มีเกียรติข้าราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมงาน พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ประสูติเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2423 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงเข้ารับราชการทหารเรือเคยดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งเช่นเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรือเจ้ากรมจเรทหารเรือเสนาธิการทหารเรือและเสนาบดีกระทรวงทหารเรือครั้งหนึ่งทรงเป็นผู้บังคับการเรือหลวงพระร่วงพระองค์พร้อมด้วยนายทหารเรือไทยและเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นทหารเรืออังกฤษนำเรือจากประเทศอังกฤษเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2463 จะเห็นได้ว่าทรงวางรากฐานการทหารเรือให้มีความเข้มแข็งมั่นคงมาตราบจนปัจจุบัน จึงได้รับการขนานนามว่าองค์บิดาของทหารเรือไทย พระอนุสาวรีย์ที่ประดิษฐานอยู่ณที่สทร5พัทยาสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ขนาด 2 เท่าพระองค์จริง โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นประธานในการเปิดพระอนุสาวรีย์เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของทหารเรือทั้งในและนอกราชการ รวมทั้งประชาชนที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาในพระองค์ท่าน ได้สักการะบูชา และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ก็เป็นสถานที่ที่คุ้นเคยที่เคยทำงานมาก่อนหน้านี้นะครับที่สทร 5พัทยานะครับ
ใช่แล้วค่ะ นะคะแล้วก็จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้เป็นประจำทุกปีด้วย
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะ มาต่อกันที่ มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยากันบ้างนะคะวันนี้ก็เช่นกันค่ะได้จัดพิธีทำบุญตลาดเก่านาเกลือประจำปี 2567 เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชาวเมืองพัทยาและก็นักท่องเที่ยวค่ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ที่บริเวณลานด้านหน้าธนาคารออมสิน ตลาดเก่านาเกลือ นายประสิทธิ์ทองทิเจริญ รองประธานมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิ รวมไปถึงสาธุชนชาวเมืองพัทยา ได้ร่วมพิธีทำบุญประจำปีตลาดเก่านาเกลือ ซึ่งทางมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 49 รูป จากจิตภาวันวิทยาลัยมาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชาวเมืองพัทยาและนักท่องเที่ยว นอกจากนี้นะคะยังเปิดรับเงินบริจาคเพื่อร่วมทำบุญกับทางมูลนิธิ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านภายในชุมชนตลาดเก่านาเกลือร่วมฟังพระสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นค่ะ ทั้งนี้ในช่วงเช้าของวันที่ 19 ธันวาคม 2567 นะคะ ทางด้านคณะกรรมการมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาพร้อมด้วยสาธุชนยังได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุสงฆ์จำนวน 49 รูป จากวัดจิตภาวัน โดยมีสาธุชนประชาชนชาวเมืองพัทยา พ่อค้าและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ที่นี่ก็จัดขึ้นเป็นประจำในทุกปีเหมือนกันนะคะก็เป็นพิธีเล็กๆที่น่ารักและอบอุ่นก็จะพบว่ามีพี่น้องนะภายในพื้นที่คนพื้นที่เนี่ยเดินทางเข้าร่วมงานกันค่อนข้างมากค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับผมครับและทางเมืองพัทยาครับก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติครับในวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนะครับปี 2568
ค่ะ
ก็ต้องมีการประชุมกันแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของของขวัญที่จะมอบให้กับเด็กๆถึง 2,500 ชิ้นนะครับภายใต้แนวคิดก็คือวันเด็กปลอดขยะนั่นเองนะครับในการส่งมอบความสุขครับ ที่ห้องประชุมศาลาว่าการเมืองพัทยา นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดโครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม เมืองพัทยาโดยสำนักการศึกษาฝ่ายกิจกรรมเด็กและเยาวชนกำหนดจัดโครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ณ ศาลาว่าการเมืองพัทยา เพื่อเป็นเวทีให้เด็กและเยาวชนได้แสดงความสามารถ กล้าแสดงออกพัฒนาตนเอง ตามความถนัดและสนใจและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้ครับในที่ประชุมมีการจัดเตรียมของขวัญของรางวัลให้แก่เด็กๆและเยาวชนจำนวน 2,500 ชิ้น ซึ่งเด็กทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องลงทะเบียนและรับสายรัดข้อมือหรือว่า wristband นะครับเพื่อรับคูปองอาหาร การจัดเตรียมของรางวัลสำหรับเกมและจับสลากแจกรางวัลนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ภายในงานยังได้รับการสนับสนุนของรางวัลจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน มาร่วมจัดบูธกิจกรรม นิทรรศการเกม จัดซุ้มอาหาร ส่วนสวนไดโนเสาร์พัทยาครับก็มีการนำเจ้าทีเร็กใหญ่นะครับความสูงถึง 9 เมตร มาให้น้องๆได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด พร้อมกับเวทีการแสดงจำนวน 3 เวทีก็ได้แก่เวทีกลาง บริเวณลานเสาธง เวทีเล็ก บริเวณร้านขายยาฟาซิโน และอีกหนึ่งเวทีเวทีเล็กนะครับบริเวณหน้าเวิลด์เจมส์อีกทั้งยังจัดให้มีกิจกรรมการแสดงดนตรีของเด็กนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเมืองพัทยา และก็รวมถึงฐานกิจกรรมเกมส์จำนวน 10 ฐาน ขณะที่นายกฤษณะรองนายกเมืองพัทยานะครับก็เล็งเห็นความสำคัญของกิจกรรมที่จะสร้างความสนุกสนานและความสุขให้กับเด็กๆ จึงมุ่งเน้นการปลูกจิตสำนึกปลูกฝังพฤติกรรมรักโลก โดยเริ่มจากการคัดแยกขยะนะครับให้ถูกต้องเพื่อเป็นต้นแบบที่ดีในสังคม สอดคล้องกับนโยบายพัทยาโกกรีนในการยกระดับคุณภาพชีวิตคนพัทยา เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะถึงงานนะครับ ก็ให้ทุกฝ่ายนั้นหรือว่าทุกอย่างนั้นออกมาดีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยปีที่แล้วท่านนายก
ครับ ครับ
ใส่เป็นชุดกบไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหถูกใจเด็กๆมาก
ไม่รู้ว่าปีนี้จะใส่ชุดอะไรนะ
ใช่ไหมคะต้องรอลุ้นกันค่ะ
ใช่ครับ ครับ
มาต่อที่ข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะทางด้านอสมรพสตมาบประชันค่ะเตรียมสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะหลังจากที่พบว่าในช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นหนาวเย็น
ครับ
แล้วหลายๆคนก็แยกไม่ออก
อืม
อากาศหนาวหรือว่ามันเป็นฝุ่น
โอ้ครับ
นะคะเพราะว่ามันจะขมุกขมัว
ครับผมครับ
นะคะ ซึ่งก็จะมาทำความเข้าใจกันนะคะเกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยก็จะต้องเฝ้าระวังสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะในช่วงอากาศเย็นซึ่งก็จะต้องทำแบบนี้
อืม
ยาวไปจนถึงช่วงปีใหม่เลยค่ะ ที่รพสต.มาบประชันนายวิรัตแดงมณีประธานอสมรพสต.มาบประชันได้นำสมาชิกอสมรพสต.มาบประชันเข้าร่วมในการประชุมอสมประจำเดือนธันวาคม โดยมีเหล่าบรรดาอสมเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ สำหรับประเด็นสำคัญในวันนี้นะคะที่ทางสาธารณสุขอำเภอบางละมุงฝากมาเป็นวาระเร่งด่วนให้อสมทุกตำบลในพื้นที่อำเภอบางละมุงเร่งประชาสัมพันธ์การสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่น PM 2.5 หลังจากที่พบว่าในช่วงนี้นะคะภายในพื้นที่เริ่มมีอากาศหนาวเย็นมีลมเย็นตลอดทั้งวันซึ่งลมนะคะก็จะพัดพาฝุ่นละอองมาด้วยทำให้กลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังเนื่องจากมลพิษทางอากาศหรือฝุ่น PM 2.5 เป็นมลพิษทางอากาศที่จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของประชาชนค่ะทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เช่นระยะสั้นนะคะอาจจะเป็นอาการระคายเคืองคอไอคัดจมูกแต่ในระยะยาวค่ะอาการก็จะยิ่งรุนแรงและเป็นสาเหตุของโรคร้ายแรงได้มลพิษทางอากาศและฝุ่น PM 2.5 นะคะเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์รวมไปถึงเกิดโรคทางเดินหายใจเพราะไม่ใช่แค่เพียงฝุ่น PM 2.5 คือสิ่งเดียวที่จะเข้าสู่ร่างกายเราเท่านั้นแต่ฝุ่นเองนะคะก็ยังเป็นพาหะที่นำสารเคมีอันตรายและโลหะหนักนะคะที่อยู่ภายในฝุ่นเข้าสู่ร่างกายด้วย ดังนั้นในวันนี้นะคะจึงได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหรือกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังให้ความสำคัญกับการสวมใส่หน้ากากอนามัยขณะออกไปทำกิจกรรมด้านนอกหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงนี้เป็นต้นค่ะ นะคะถ้าเราไม่แน่ใจว่า
ครับ
ฝุ่นหรือควันหรืออากาศหนาวหรือหมอกอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
อืม หรือหมอก <chuckles> ครับ อืม
ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันไว้ก่อนน่าจะดีที่สุดค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุอย่างเดียวนะทุกคนเลยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของตนเองนะครับมาทางด้านของชมรมแอโรบิกครับของเทศบาลตำบลโป่งนะครับก็มีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับธีมนี่เขาบอกว่าภายใต้ธีมคือสาวๆสวยๆนั่นเองนะครับนะฮะน่าสนใจครับเป็นการพบปะสังสรรค์ของหมู่มวลสมาชิกครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลโป่งชมรมแอโรบิกเทศบาลตำบลโป่งนำโดยนางสาวกนกธรเอี่ยวเจริญประธานชมรมจัดงานเลี้ยงสังสรรค์คณะกรรมการและสมาชิกชมรมแอโรบิกเทศบาลตำบลโป่งส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 นายอนุชาเพียรใจนายกเทศมนตรีตำบลโป่งร่วมกล่าวอวยพรปีใหม่แก่สมาชิกชมรมแอโรบิกเทศบาลตำบลโป่งพร้อมด้วยนายนิทิตอินทิมรองนายกเทศมนตรีตำบลโป่งนางสาวรัชตาอิ่มใจผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลโป่งเข้าร่วม ซึ่งบรรยากาศการจัดงานนะครับปาร์ตี้รับปีใหม่ชมรมแอโรบิกเทศบาลตำบลโป่งนะครับปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 ภายใต้ธีมสาวๆสวยๆจัดให้มีการรับประทานอาหารร่วมกันจากสมาชิกที่นำอาหารคาวหวานมาร่วมเป็นจำนวนมากพร้อมกิจกรรมบนเวทีการจับของรางวัลนะครับแล้วก็รวมถึงการสนับสนุนของผู้ใหญ่ใจดีด้วยสำหรับชมรมแอโรบิกเทศบาลตำบลโป่งก่อตั้งขึ้นมาเป็นระยะเวลากว่า 10 ปีโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นเทศบาลตำบลโป่งปัจจุบันมีนางสาวกนกธรเอี่ยวเจริญเป็นประธานชมรมและเริ่มมีพัฒนาการนะครับมาตามลำดับตั้งแต่การเต้นระดับ basic ปัจจุบันเริ่มมีการ advance ทำให้เพิ่มความสนุกสนานกับการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นซึ่งงานในค่ำคืนนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์ในหมู่มวลสมาชิกสร้างมิตรไมตรีและกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น ก็มีมากมายเลยทีเดียวนะครับที่ล้วนแล้วนะครับสุขภาพแข็งแรงมาจากการเต้นแอโรบิกนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะอันนี้ก็อบอุ่นนะคะสนุกสนานเป็นประจำทุกปีค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะคะก็ไปร่วมกลุ่มนะคะออกกำลังกายกันได้เริ่มต้นถ้าปีนี้ไม่ทันปีหน้าก็ทันนะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ส่วนทางด้านโรงแรมอาวานีพัทยารีสอร์ทนะคะไอเดียแจ๋วค่ะซึ่งเขาได้จัดทำขนมซึ่งเป็นขนมประจำเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะพร้อมทั้งทำเป็นของขวัญให้กับผู้ใหญ่แล้วก็ญาติสนิทด้วยวัตถุดิบสุดพรีเมียมจากต่างประเทศนะคะแล้วก็จากความพิถีพิถันค่ะของเชฟนะคะซึ่งเป็นเชฟไทยนะคะโรงแรมระดับ5ดาวค่ะ
อืม ครับ
ที่โรงแรมอวานีพัทยารีสอร์ทได้มีการจัดทำเมนูต้อนรับคริสต์มาสและปีใหม่ด้วยขนมหวานที่หลากหลายรังสรรค์ขึ้นโดยเชฟเสงพงพิสิทธิ์อังสุชัยกิจ Executive Chef ที่พิถีพิถันทุกขั้นตอนในการใช้วัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศใส่ใจรายละเอียดในการทำขนมทุกอย่างนะคะเพื่อรังสรรค์ขนมประจำเทศกาลคริสต์มาสอาทิบ้านขนมปังขิงคริสต์มาส สโตเลนคริสต์มาส พุดดิ้งคริสต์มาส ฟรุตเค้ก มิ้นท์พาย และเค้กที่หลากหลายรสชาติที่หารับประทานที่ไหนไม่ได้ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับส่งต่อความสุขให้กับทุกคนภายในครอบครัวและคนที่คุณรัก โดยเมนูขนมหวานทั้งหมดนี้นะคะเปิดจำหน่ายที่ The Pantry Coffee Shop โรงแรมอาวานีพัทยาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 และในปีนี้นะคะทางโรงแรมค่ะยังได้จัดทำของประดับเทศกาลคริสต์มาสไปตามจุดต่างๆของโรงแรมในธีมรักโลกโดยได้นำเอาเศษวัสดุเหลือใช้หรือที่เรียกว่าขยะจากโรงแรมมาประกอบเป็นต้นคริสต์มาสอาทิเช่นขวดแก้วเศษไม้ฝาสุราจุกก๊อกขวดไวน์นำมาประดับประดาขึ้นรูปเป็นของตกแต่งรอบๆโรงแรมอีกด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โรงแรมอวานีพัทยารีสอร์ทโทร 038-412-120 อีเมล pattaya@awanihotel.com
สวัสดีครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงเทศกาลแห่งการส่งความสุขให้กับคนที่เรารักนะครับทาง The Pantry โรงแรมอาวานี่พัทยารีสอร์ทนะเราก็ได้เตรียมสินค้านะครับเป็นสินค้าพรีเมียมนะครับเราได้ใช้วัตถุดิบจากต่างประเทศนะแต่ว่าเราก็ในราคามิตรภาพนะครับสำหรับบริการแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่จะเข้ามาเยี่ยมชมในร้านของเรานะครับอย่างปีนี้นะฮะเราก็จะมีที่เห็นนะบ้านหลังใหญ่ๆอันนี้เราก็จำหน่ายนะสำหรับทางห้างร้านหรือว่าทางโรงแรมรีสอร์ทที่ไหนที่อยากจะได้เอาไปวางตั้งโชว์ที่หน้าโรงแรมหรือว่าที่รีสอร์ทหรือว่าที่บริษัทของตัวเองก็เข้ามาติดต่อได้นะครับแล้วก็เราก็ยังมีหลังเล็กๆสำหรับท่านที่จะ celebrate ที่บ้านของตัวเองนะครับไม่ได้ออกมาข้างนอกเพราะรถติดนะครับก็มาซื้อได้นะครับเป็นบ้านหลังเล็กๆนะฮะอย่างที่เราจำหน่ายอยู่นี้นะฮะเป็นบ้านหลังเล็กนะครับราคาย่อมเยานะแล้วก็จะมีสินค้าที่เป็นคริสต์มาส goodie อีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็น Stollen นะครับของเรา Stollen นี่สามารถเก็บเข้าตู้ freeze ได้เป็นเดือนนะฮะและรสชาตินี่ไม่เปลี่ยนนะฮะอันนี้รับประกันนะครับโดยเชฟเองนะฮะ แล้วก็จะมี fruit cake นะครับมีคริสต์มาสพุดดิ้งมี mince pie นะฮะหลายๆขนาดนะที่จะไว้ต้อนรับ ทางแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามานะครับ ทางนอกจากทางโรงแรมของเราที่จะมี The Pantry แล้วเนี่ยเราก็ยังมีนะครับในส่วนของห้องอาหารนะไม่ว่าจะเป็น Christmas Eve นะฮะเราก็จะมีที่ Garden Cafe นะเป็นบุฟเฟ่นะในช่วงของ Christmas Eve หรือว่าถ้าเป็น Christmas Day เราก็มีที่ Dicey Riley นะครับจะเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นเหมือน celebrate เหมือนกับทานอาหารที่บ้านตัวเองนะครับก็ในราคาย่อมเยาเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีที่เบเนียนาด้วยนะฮะก็จะมี set menu สำหรับคริสต์มาสที่จะเอาไว้บริการลูกค้านะครับในช่วงของ New Year ก็มีนะครับเราก็จะมีช่วง New Year Eve นะฮะเราก็จะมีบุฟเฟ่ที่ศาลาริมน้ำนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะดูพลุอะไรเงี้ยเราก็จะมีที่ rooftop นะฮะก็จะมีบุฟเฟ่ด้านบนที่ rooftop เป็นเกรดพรีเมียมเหมือนกันนะครับซึ่งราคาก็ย่อมเยาเช่นกันนะที่เบเนียนาเหมือนกันนะฮะเราก็จะมีเป็น set menu นะฮะสำหรับที่จะบริการลูกค้าแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาเยี่ยมชมเราที่มาอุดหนุนเราทุกปีนะฮะก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับสำหรับปีนี้นะฮะท่านที่มาเยี่ยมชมโรงแรมของเรานะครับก็จะได้เห็นนะฮะใน ส่วนต่างๆในการ decoration ของโรงแรมเนี่ยเราก็มาในธีมของรักโลกนะฮะในธีมของ sustainability นะครับเพื่อที่จะช่วยเรื่องของโลกร้อนนะครับเพราะงั้นไอ้ของ decorate ต่างๆในโรงแรมเนี่ยเราก็จะใช้วัสดุที่เหลือใช้ในโรงแรมนะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นขยะที่ทิ้งไปนะเราก็กลับนำมาใช้ใหม่เพื่อที่จะเป็นของ decoration อย่างเช่นต้นคริสต์มาสเล็กๆที่วางบนโต๊ะเนี่ยประดับประดาเนี่ยเราก็จะใช้เป็นจุกไวน์นะครับแล้วก็เป็นฝาขวดเหล้านะฮะซึ่งเอามาทำให้เป็นต้นคริสต์มาสเล็กๆอย่างข้างหลังก็จะเป็นต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ก็จะใช้เป็นขวดนะครับที่เราขายเสร็จเรียบร้อยแล้วที่จะต้องทิ้งเราก็กลับมาใช้ใหม่หรือว่าตามห้องอาหารต่างๆนี่ก็เช่นกันก็ใช้เป็นพวกไม้เหลือแล้วที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอามาประดับประดาเป็นส่วนของการ decorate ในช่วงของคริสต์มาสกับ New Year นี้นะครับ
นะก็ไปสัมผัสนะคะความสวยงามแบบนี้กันได้ที่โรงแรมอาวานีพัทยารีสอร์ทค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับเอามาเป็นบรรยากาศหน่อยดีกว่านะครับไปดูเหตุการณ์นี้ครับเขาบอกว่ามีโจรนะครับย่องเข้าไปงัดตู้เซฟที่สาวเมืองชลท่านนี้นะครับได้เช่าห้องไว้นะครับ ก็เก็บเงินนะครับแล้วก็รวมถึงทองคำนะครับ32 บาทคิดเป็นเงินนี่ก็ประมาณ 1,400,000 บาทนะครับแล้วก็เงินสดอีก 300,000 บาทสูญหายไปครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับได้รับแจ้งเหตุคนร้ายโจรกรรมทรัพย์สินภายในตู้เซฟนิรภัยเหตุเกิดที่อพาร์ตเมนต์ภายในซอยกอไผ่เลขที่ 567 หมู่ 10 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นอพาร์ตเมนต์พบนางสาวสศิการทุงจันทร์อายุ 44 ปีชาวจังหวัดชลบุรียืนรอให้การกับทางเจ้าหน้าที่อยู่หน้าห้องพักเลขที่ 203 พร้อมกับชี้ให้ดูตู้เซฟที่ถูกคนร้ายโจรกรรมทรัพย์สินไปมีทองคำรูปพรรณรวมถึง 32 บาทคิดเป็นเงินก็ประมาณ 1,400,000 บาทและเงินสดประมาณ 300,000 บาทได้สูญหายไปทั้งหมดจากการตรวจสอบห้องที่เกิดเหตุมีประตูเข้าเพียงฝั่งเดียวซึ่งไม่พบร่องรอยของการงัดแงะส่วนหน้าต่างนั้นมีเหล็กดัดใส่แน่นหนามีเพียงตู้เซฟเท่านั้นที่ถูกงัดแงะจนได้รับความเสียหายนางสาวศศิการผู้เสียหายให้การว่าได้เช่าห้องพักนี้ไว้พักช่วงที่แฟนชาวต่างชาติมาเที่ยวหากแฟนชาวต่างชาติไม่อยู่ก็จะเก็บทรัพย์สินเท่านั้นเพราะห้องนี้ค่อนข้างปลอดภัยมีรั้วรอบขอบชิดมีเหล็กดัดหน้าต่างมีตู้เซฟนิรภัยรวมถึงกล้องวงจรปิดอย่างครบถ้วนแต่วันนี้เมื่อเข้ามาตรวจสอบห้องพักพบว่ากล้องวงจรปิดหายไปจึงเข้าไปตรวจสอบตู้เซฟก็พบว่ามีร่องรอยของการถูกงัดแงะและทรัพย์สินได้สูญหายไปทั้งหมดนะครับจึงสงสัยว่าคนร้ายเข้าห้องไปได้อย่างไรเพราะไม่ได้งัดประตูเข้าไปส่วนกุญแจห้องมีเพียงตนและเจ้าของห้องเท่านั้นที่มีสอบถามขอเช็คกล้องวงจรปิดก็ยังได้รับคำตอบว่าชำรุดทำให้เกิดความคลางแคลงใจนะครับว่าคนร้ายเข้าไปในห้องได้อย่างไร้ร่องรอยได้อย่างไรส่วนผู้ที่พักอาศัยอยู่ในห้องข้างเคียงนะครับก็เล่าว่าก่อนหน้านี้เห็นผู้ชายรูปร่างสูงยืนสูบบุหรี่อยู่ภายในห้องแต่ไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าเป็นแฟนของเจ้าของห้องและก็ได้ยินเสียงกอกๆแกกๆนะครับในช่วงเวลากลางคืนและภายในห้อง 203 ซึ่งไม่มีคนพักกลับพบว่ามีขวดน้ำและก้นบุหรี่ถูกทิ้งไว้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเก็บไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นพันตำรวจโทอิทธิกรสายกระโทกสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิดทั้งของอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุและข้างเคียงเพื่อติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรายนี้มาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมาย รวมๆของแล้วนะครับก็เกือบ2 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับเก็บไว้ในห้องที่เธอเช่าไว้นั่นเองนะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ต้องนะตามตัวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่ทำผิดเนี่ยเร็วๆนะคะเพราะว่าผู้อยู่อาศัยเนี่ยก็รู้สึกไม่ปลอดภัย
ครับ ถูกต้องครับผมครับ
ส่วนข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมคะได้เกิดเหตุค่ะ LGBTQ นะคะฉุนเพื่อนเก่าชอบแอบถ่ายคลิป
โอ้ครับ
นะคะพอเจอกันเนี่ยนะคะก็เลยโอ้โหทะเลาะวิวาทกันนะคะ
อืมฮะ
เดี๋ยวเหตุการณ์นะคะเกิดจากอะไรกันแน่นะคะไปติดตามพร้อมกันในข่าวนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายมีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดที่บริเวณชายหาดพัทยาตำบลหนองเรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายชยุทธตั้งสุวรรณวงศ์อายุ 34 ปีวินจักรยานยนต์รับจ้างได้รับบาดเจ็บที่ขาขวาและหลังมีร่องรอยถูกของแหลมแทงเป็นรูนะคะมีเลือดไหลซึมออกมาค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นส่วนคู่กรณีนะคะคือนายนันทชัยอายุ 31 ปี LGBTQ แต่งกายเป็นผู้หญิงนั่งโยนริมชายหาดอย่างสบายใจ ซึ่งเจ้าหน้าที่จึงได้ขอตรวจค้นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุซึ่งเจ้าตัวให้การอ้างว่าเป็นเพียงขาแว่นเท่านั้น สอบถามนายชยุทธผู้บาดเจ็บนะคะทราบว่าขณะที่นั่งรอผู้โดยสารอยู่ริมถนนจู่ๆค่ะนายณัฐชัยผู้ที่ก่อเหตุนะคะก็ได้เดินมากระชากโทรศัพท์มือถือของตนเองที่ติดอยู่กับรถจักรยานยนต์แล้วเมื่อกระชากไม่ออกนะคะเจ้าตัวจึงได้คว้าไข่ไก่จากร้านอาหารตามสั่งมาขว้างปาใส่และทุบที่ศีรษะของตนเองก่อนที่จะใช้ของแหลมแทงเข้าที่บริเวณหลังและขาจนได้รับบาดเจ็บ ขณะที่นายณัฐชัยนะคะเล่าว่าเป็นเพื่อนเก่ากับนายชยุทธคนเจ็บแต่ว่านายชยุทธนั้นนะคะเป็นหนี้ไม่ยอมชดใช้ซึ่งในวันนี้ตนเองได้ไปสอบถามนายชยุทธที่ชอบบันทึกภาพกลุ่มผู้หญิงและ LGBTQ ที่นั่งอยู่ริมชายหาดจนกระทั่งเกิดมีปากเสียงกันก่อนที่จะกลายเป็นเหตุทะเลาะวิวาทและลงมือลงไม้กันดังกล่าวค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้เชิญตัวทั้งสองฝ่ายไปที่สภ.เมืองพัทยาสอบสวนหาข้อเท็จจริงพร้อมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อดำเนินคดีด้วยความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายต่อไป
มาดูทางด้านของอุบัติเหตุกันบ้างครับหนุ่มวัย 20 ปีรายนี้นะครับก็เรียกว่าเมาเต็มที่ครับขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็หลุดโค้งล้มนะครับจนได้รับบาดเจ็บครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดบนถนนปากทางพัทยากลางตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาเร่งเข้าช่วยเหลือในที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110 สีน้ำเงินทะเบียน 1 กไก่ททหาร 5534 ชลบุรีล้มคว่ำอยู่กลางถนนห่างออกไปพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายไทยนะครับอายุประมาณ 20 ปีนอนได้รับบาดเจ็บสาหัสมีกลิ่นสุราคละคลุ้งเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยทำการปฐมพยาบาลก่อนเคลื่อนย้ายนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าเห็นผู้บาดเจ็บขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วจากนั้นก็เสียหลักหลุดโค้งล้มด้วยตนเอง นี่ก็เป็นเหตุการณ์นะครับของเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนอย่าดื่มจนเมาจนเกินไปนะครับมันจะทำให้ตัวเองแล้วก็รวมถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนได้รับอันตรายไปด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็มีความผิดทางกฎหมายด้วยนะคะเมาแล้วขับเนาะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะวันนี้ก็เช่นกันนะคะเป็นข่าวอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะได้เกิดเหตุนะสาวหน้าตาดีค่ะควบรถยนต์เก๋งหลุดโค้งพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าพังยับเลยนะคะงานนี้นะคะเธอรอดปาฏิหาริย์แล้วเธอเองเนี่ยก็ออกมาบอกด้วยว่าเธอเชื่อนะคะว่าแม่ย่านางรถเนี่ยคอยคุ้มครองเธออยู่ค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักหลุดโค้งชนเสาไฟฟ้าเหตุเกิดที่บริเวณทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์ก่อนถึงด่านเก็บเงินโป่งฝั่งขาเข้าพัทยาตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ที่เกิดเหตุนะคะพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าแจ๊สสีขาวหมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครชนอยู่กับเสาไฟฟ้าริมทางจนได้รับความเสียหายยับเยินทั้งคันส่วนผู้บาดเจ็บติดอยู่ในซากรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือออกมาได้โดยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุเป็นอย่างมากค่ะ ตรวจสอบโดยรอบรถนะคะยังพบชิ้นส่วนอะไหล่รถกระเด็นกระจัดกระจายไปทั่วพื้นถนน จากการสอบถามนางสาววิภาวรรณอายุ 21 ปีซึ่งเป็นเจ้าของรถนะคะเล่าว่าตนเองนั้นไม่ได้แขวนพระเครื่องแต่ที่รอดมาได้นั้นเพราะก่อนที่จะขับรถทุกครั้งจะต้องไหว้ขอพรแม่ย่านางรถเพื่อให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยซึ่งตนเองนั้นเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้ว เมื่อมาถึงช่วงเกิดเหตุนะคะซึ่งเป็นทางโค้งประกอบกับไฟฟ้าส่องสว่างริมทางมีน้อยทำให้มองไม่ค่อยเห็นจึงได้เสียหลักหลุดโค้งพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าก่อนที่จะมีพลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าทำการช่วยเหลือค่ะ
ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราทั้งหมดของฝ่ายข่าวต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไพรมัส มุ่งมั่นที่จะมอบรถและบริการที่ดีที่สุดให้กับคุณ เราจึงทุ่มเทเรื่องบริการ เอาใจใส่ ทุกความตั้งใจ เพื่อความพึงพอใจสูงสุดเสมอมา เรื่องรถให้ไพรมัสดูแล
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ศาลจังหวัดพัทยาจัดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เจรจายุติข้อพิพาท ตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อที่ 1 ที่พึ่ง ดังวลีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ลองไกล่เกลี่ยกันก่อน
ศาลจังหวัดพัทยาเชิญชวนประชาชนผู้มีข้อพิพาททางแพ่งและคดีอาญา ความผิดต่อส่วนตัวทุกคดี ในเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยาเข้าร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อระงับข้อพิพาท โดยมีผู้ประนีประนอมช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย ท่านสามารถยื่นคำร้อง โดยมายื่นได้ด้วยตนเอง หรือยื่นผ่านทางไปรษณีย์หรือระบบ COS การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมศาล ไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลย และไม่มีประวัติว่าถูกฟ้องคดีต่อศาล ท่านสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้น และมีคำพิพากษาตามยอมจนจบกระบวนการที่ศาลจังหวัดพัทยาที่เดียว หากตกลงกันได้ ท่านสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอม หากฝ่ายใดผิดสัญญา อีกฝ่ายสามารถบังคับคดีได้ทันที โดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีกันอีก หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จให้ขยายอายุความออกไปอีก 60 วัน นับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยสิ้นสุดลง จึงขอเชิญชวนทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบฟ้อง ถ้ายังไม่ได้มาลองไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับศาลจังหวัดพัทยาก่อน ขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะ
เพราะที่นี่
พั
พัทยาบ้านของเรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดัน ส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อคนพัทยา